สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อนายภูริพัฒน์รุ่งเรืองพันธ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อกอล์ฟครับผมอ่ามาจากคณะวิทยาการการจัดการครับมหาวิทยาลัยศิลปากรครับผม วันนี้ผมเป็นตัวแทนมาจากกลุ่มเลขคี่ของพลเมือง สามศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ อ่าจะมาอธิบายเกี่ยวกับว่าโครงการของเราเนี่ยทำอะไรกันบ้าง โครงการของเรามีชื่อว่า share kun shop นะครับ วัตถุประสงค์ของมันก็คือตามชื่อเลยคือการแชร์ร้านค้าหรือบริการนั้นๆ ที่ไม่สามารถเข้าถึงสื่อออนไลน์หรือสื่อโฆษณาได้ จะอ่าเราจะดึงเข้ามาในเพจของเรา เพื่อทำการ พี อาร์ เพื่อให้เขาได้มีลูกค้าที่มากขึ้นครับผม หรือร้านค้าออนไลน์ที่อ่า ไม่ค่อยมีลูกค้ามากนัก เราจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ให้เพิ่มลูกค้ากับเขาครับผม อ่าอีกจุดประสงค์หลักของเราอีกอันหนึ่งก็คือ เราหวังว่าเราจะได้ลดการผูกขาดตลาดของ ซี พี ลงสักเล็กน้อยก็ยังดีครับผม เราไม่อยากให้อ่าคนเนี่ยเข้าไปแต่ห้างห้าง เราอยากจะให้ผู้คนเนี่ยออกมาเดินตามชุมชนของเขาเพื่อเลือกซื้อของและสนับสนุนคนในชุมชนของเขาให้ได้มากกว่านี้ครับผม ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงคอนเทนต์หรือเนื้อหาของโครงการของพวกเรากันครับว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ เรามีการสร้างทั้งเพจ Facebook และ ไอ จี เอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ ทุกท่านถ้าสนใจสามารถไปติดตามได้ทาง คิว อาร์ Code ด้านข้างนี้ได้เลยครับผม ต่อมานะครับ เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราได้มีการเอ่อออกจากบ้านได้แล้ว เราจึงอยากจะออกไปค้นหาร้าน onsite บางร้านที่ไม่สามารถเข้าถึงสื่อออนไลน์ได้เนี่ยมาเพิ่มให้กับเพจของเรา แล้วพวกเขาเนี่ยก็จะได้มีฐานลูกค้าที่มากขึ้น ต่อมานะครับ เราจะมีการจัดคูปองขึ้นครับผมนั่นก็คือการที่ถ้า พวกทุกคนเนี่ยไปติดต่อร้านที่อยู่ในเพจของเรา ว่ามาจาก เห็นมาจากเพจนี้ ร้านนั้นๆนะครับ จะมีส่วนลดให้กับทุกท่านด้วยครับ ต่อมานะครับคือการประกวดการแข่งขันรีวิวครับผม ก็คือ หากท่านใดสนใจนะครับ อยากจะให้ นำร้านค้าหรือบริการที่ยังไม่มียังไม่ได้มีในเพจเราเนี่ยให้ทุกท่าน มา รีวิวกันว่าร้านหรือร้านค้านั้นๆเนี่ย ดียังไงบ้างให้กับพวกเรา ถ้าถูกใจพวกเราเราจะมีของรางวัลให้ครับผม อย่างสุดท้ายนะครับคือการไลฟ์ถกประเด็นครับ เอ่อ เราได้มีการไลฟ์ถกประเด็นหรือให้ความรู้ต่างๆสำหรับผู้ที่สนใจมาบ้างแล้วครับในทางเพจ ไอ จี ของพวกเรา ถ้าท่านถ้าท่านใดสนใจในการอยากดูไลฟ์ของพวกเรานะครับ สามารถไปติดตามได้ทางเพจของพวกเราเลยครับผม อย่างสุดท้ายนะครับ เราจะมาแนะนำว่า ร้านค้าในเพจของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง เผื่อท่านใดสนใจสามารถไปติดต่อทางเพจ Facebook และ ไอ จี ของพวกเราได้เลยครับผม อย่างแรกนะครับจะเป็นเกี่ยวกับ เครื่องดื่มครับหรือของกิน เพราะว่าเรามองว่าเครื่องดื่มหรือของกินเนี่ยทุกคนสามารถซื้อได้และราคามันไม่ได้แพงมากนัก และเราพยายามกระจายของคาว ของหวาน ของขบเคี้ยวให้ได้มากที่สุดครับผม แล้วเอ่อผมมองว่าการเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำขนมไม่ก็เครื่องดื่มซะเป็นส่วนใหญ่ครับ ผมเลยมองว่าถ้ามีธุรกิจใหม่เกิดขึ้น พวกเขาสามารถมาติดต่อทางเพจของเราและให้พวกเรา พี อาร์ และพวกเขาเริ่มต้นธุรกิจได้เลยครับผม ต่อมานะครับคือร้านค้าที่เกี่ยวกับการขายของใช้เล็กๆ หรือขายเสื้อผ้าครับผม เหมือนกับข้อที่แล้วเลยครับก็คือมันราคาไม่แพงครับ ทุกคนสามารถจับต้องได้ ทุกคนสามารถซื้อได้ แล้วเรามองว่าอ่าเป็นที่ได้รับจะได้รับความนิยมสูงครับผม อย่างสุดท้ายนะครับคือบริการต่างๆครับผม บริการเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่ากับเครื่องดื่มหรืออ่าแฟชั่นมากนัก แต่ว่าอืม หลายๆคนก็ยังต้องการบริการนั้นๆอยู่ครับผม เราจึงอยากจะใส่บริการนั้นๆเข้ามาในเพจของเราด้วยครับ เพื่อที่จะช่วยทุกคนให้ได้มากที่สุดครับ ก็ทั้งหมดนี่เป็นโครงการของพวกเราครับ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ